นี่คือทดลองว่าควันมันจะออก ยังไง มองดูยากเลยครับ มันก็มาออกรูล่าง พอโดนกด แสดงว่า มันออกข้างล่าง มันออกข้างๆเหรอ โอ้ ยังไม่รู้ว่าพัดลมตัวไหนเป็นไส้ไหนแล้วเนี่ย นี่ครับควันเยอะเลยทีนี้ อ้าวกลายเป็นไฟลุกไปแล้วเนี่ย มันลุกไปแล้วครับควันเลยหายเลย ไฟลุกหมดแล้ว เชื้อที่จะทำควัน เดี๋ยวไปปิดคนเดียวครับทดลองยากมากเลย มีตัวนี้ไง จานหลีไว้ให้น้อยที่สุดแล้ว โอ้ ข้างล่างยังมีควันออกเลย แค่เอาลังไข่จุดลงไปเฉยๆนะครับ เนี่ยลังไข่เนี่ย ลังไข่มันจะเกิดควันดีไง แต่มันก็ลุกดี นี้อาจารย์ต้องการจะรู้ว่าควันมันไส้ไหนเป็นไส้ไหนเลย ก็มองไม่เห็นอยู่ดี หมดควันหมดแล้ว มันน่าจะไส้ริม ภายในเตามันจะผุอีกก่อนนะครับเนี่ยอาจารย์เอาอะไร ก็เรียกว่า ไม่ได้ออกหรอกเอาวางไว้เฉยๆข้างในอ่ะ โอเค ตัวนี้ตัวในก็คือไส้ในครับ นี่คือลมมันเป่าออก นี่คือไส้ใน แน่นอน ทดลอง เนี่ยจับว่ามือเย็นเลย นี่คือตำแหน่งพัดลม ตัวในนี่คือไส้ใน ตัวนอกนี่คือไส้นอก ปิด เดี๋ยวจะไปออกแล้วครับ